ปีเขาถนัดแต่พวกงานฝีมือ เย็บปักถักร้อย งานไม่ใช้สมองนะคะ เรื่องหนังสือหนังหาเนี่ย ไม่สู้วิหรอกค่ะ มาปี จะไปไหนก็ไปนะ เดี๋ยวฉันอ่านเอง
ความเอ๋ยความรัก เริ่มประจักษ์ชั้นต้น ณ หนไหน เกิดจำเพาะเหมาะกลางหว่างฤทัย หรือเกิดในสมองตรองจงดี
คุณหญิงป้าขา
มีอะไรล่ะหนูวิขึ้นมาถึงห้องนอนเนี่ย
วิมาอ่านหนังสือให้คุณหญิงป้าฟังนะคะ เห็นคุณมนบอกว่าคุณหญิงป้าน่ะ ชอบให้อ่านหนังสือให้ฟังก่อนนอน
คงไม่ต้องหรอกมั้งหนูวิ เพราะปกติมันก็เป็นหน้าที่ของแม่ปิยฉัตรเขาอยู่แล้วนี่
ปีเขาไม่ถนัดหรอกค่ะ ปีเขาถนัดแต่พวกงานฝีมือ เย็บปักถักร้อย งานไม่ใช้สมองนะคะ เรื่องหนังสือหนังหาเนี่ย ไม่สู้วิหรอกค่ะ มาปี จะไปไหนก็ไปนะ เดี๋ยวฉันอ่านเอง
นี่แม่วิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เจียน เปลี่ยนคนอ่านบ้างก็ดีเหมือนกัน หนูวิเขาอุตส่าห์มีกระใจ
งั้น วิอ่านเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ พอดีเล่มเนี่ย ชักจะเบื่อเบื่อแล้วล่ะ ไปเอาเล่มใหม่ให้ป้าที
ได้ค่ะ เล่มไหนคะ
หนูลงไปห้องโถงข้างล่างนะ ในตู้หนังสือน่ะ ชั้นบนสุด เล่มสีแดง อย่างหนูวิเนี่ยนะ ต้องเล่มนั้นเล่มเดียวเท่านั้นแหละถึงจะเหมาะ
ได้ค่ะ เฮ้ยทำไมต้องให้ลงมาหยิบด้วยนะเยอะแยะวุ่นวายมีอะไรก็อ่านอ่านไปสิ วุ่นวายจริงๆอีแก ชั้นบนสุดเล่มสีแดง เปิดแล้ว สมบัติผู้ดี
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ